สวัสดีแฟนข่าวแฟนหมอลำที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้เนาะมื้อนี้เราจะพาไปรู้จักกับน้องแอ้ม ชลธิชา แล้วก็น้องยูกิ เพ็ญผกา ซึ่งเป็นศิลปินที่กำลังมีกระแส แล้วก็มีเส้นทางชีวิต อันดับแรกเขาจะพาไปทำความรู้จักกับน้องแอ้ม ชลธิชา แชมป์ดวลเพลงชิงทุน ยี่สิบเอ็ด สมัย แล้วก็เป็นเจ้าของเพลงดังคำสัญญาที่ชานุมาน ยอดวิวตอนนี้ก็ปาเข้าไปสิบกว่าล้านวิวแล้ว แล้วก็ยังได้ปล่อยเพลง ขอพรท้าวเวสสุวรรณที่กำลังพุ่งทะยานเข้าสู่หลักหนึ่งล้านวิว ปัจจุบันเนาะพี่น้อง น้องแอมก็ได้ศึกษาอยู่ชั้นม ห้า โรงเรียนชานุมานวิทยาคม จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายที่ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน น้องแอมอ่าเติบโตมากับคุณตาและคุณยาย เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่อ่าได้แยกทางกัน น้องก็เลยต้องอาศัยอยู่กับคุณตาและคุณยาย โดยในวัยเด็กน้องแอมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาก เริ่มประกวดตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยตั้งแต่เก้าปี เรียกได้ว่าอายุน้อยสุดในเวทีที่ประกวด ถึงว่าเธอสิอายุน้อย ช่วงแรกๆอาจจะยังบ่ทันได้รางวัลก็ตาม แต่มันก็ทำให้เธอได้ฝึก แล้วก็ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง ความกล้าแสดงออกขึ้นมา น้องแอมก็เรียกได้ว่าเดินสายประกวดมาหลากหลายเวที โดยมีคุณยายเป็นคนที่ฝึกสอน สอนน้องในการร้องเพลงการออกเสียงต่างๆ นานาเนาะพี่น้อง น้องแอมได้เข้าสู่รายการดวลเพลงชิงทุนกับตอนที่น้องแอมได้สมัครไว้ กว่าทางรายการจะเรียกตัวก็เกือบหนึ่งปีเนาะพี่น้อง แล้วน้องก็ได้มาร้อง แล้วน้องก็ได้เข้ามาร้องเพลง เรียกได้ว่ามาแข่งขันกับสุดยอดหินนี่แหละพี่น้อง เป็นโจทย์ที่หินนี่แหละ กับนนท์หนองบัวลำพู แชมป์กว่า สี่สิบห้า สมัย แต่กะบ่เกินความสามารถของผู้หญิงที่เก่งคนนี้ เธอสามารถเอาชนะอาแชมป์กว่า สี่สิบห้า สมัยได้ และที่ผ่านมาน้องแอม ชลธิชาได้มีผลงานเพลงกับค่ายซองเดอร์ ในเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ซึ่งเป็นผลงานปลายปากกาจากครูสลาคุณวุฒิ และได้บอกเล่าเรื่องเล่าต่างๆ ผ่านน้ำเสียงอันทรงพลังของแอม ชลธิชา รวมถึงเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งตอนนี้เนาะพี่น้องกำลังพุ่งทะยานเข้าสู่ หนึ่ง ล้านวิว และในเร็วๆนี้สำหรับแฟนคลับที่ติดตามแล้วก็รอคอย และจะมีการปล่อย cover เพลงผาแดงของน้องในช่องทางอ่ะ Grammy Gold ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ จังใดพี่น้องก็รอติดตามเนาะสำหรับศิลปินที่ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินเต็มตัวที่มาจากจังหวัดอำนาจเจริญเป็นลูกหลานของคนอีสานบ้านเฮา ส่วนอีกหนึ่งท่านก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับน้องยูกิเพ็ญผกา เจ้าของเพลงดังมากมายเนาะพี่น้อง แล้วก็ศิลปินหมอลำที่อายุน้อยที่สุดแล้วก็เป็นที่นิยม ยูกิเพ็ญผกาเกิดที่จังหวัดชัยภูมิเนาะพี่น้องเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น คุณพ่อเสียตั้งแต่ยังเด็กและอาศัยอยู่กับคุณแม่และก็คุณพ่อบุญธรรม น้องได้มีพรสวรรค์แล้วก็ได้เริ่มมีการร้องการล่ำตั้งแต่เด็กโดยคุณพ่อที่เป็นคุณพ่อบุญธรรมได้เขียนกลอนลำต่างๆเนาะพี่น้องได้มอบให้แล้วก็เป็นคนฝึกร้องฝึกล่ำจนอ่าจนน้องสามารถร้องลำได้ก็ออกเดินสายประกวดตามเวทีต่างๆได้แชมป์บ้างไม่ได้แชมป์บ้างก็ตามแต่ทำให้น้องมีความสามารถมีความกล้าแสดงออกแล้วก็ได้เริ่มเข้าสู่รายการเนาะพี่น้องรายการทีวีจากการประกวดต่างๆแล้วก็บ่ว่าจะเป็นการที่เป็นนักร้องรถแห่ที่ยังตอนนั้นก็ถือว่าเป็นนักร้องที่ยังเด็กอายุน้อยที่สุดเพียงเก้าขวบนะพี่น้องรถแห่ซาวาจากจังหวัดชัยภูมิน้องเป็นคนที่ชอบร้องเพลงและร้องหมอลำมากและได้ไปประกวดตามรายการต่างๆเช่นรายการซุปเปอร์เทนรายการไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรและรายการไมค์ทองคำเด็กซึ่งเป็นที่นิยมแล้วก็ทำให้มีแฟนคลับ เอฟ ซี ให้ความสนใจและก็ติดตามเธอตั้งแต่ที่เธอไปออกรายการช่วงนั้นๆและความนิยมของเธอก็ได้รับความนิยมมากจนเป็นที่ถูกตาถูกใจสำหรับนักร้องสาวเจ้าของผลงานเพลงดังอย่างเช่นคุณจินตลาพูนลาภและได้ให้โอกาสให้เธอทำ cover เพลงต่างๆบ่ว่าจะเป็นเพลงรอพี่ที่เขื่อนน้ำงึมพาใจมาโซเด้งบ่ต้องขอโทษใจสั่งมาหรือว่าเขาทิ้งแฟนรถแห่พญาคันคากคิดฮอดสิบาบบอรอพี่ที่บึงกาฬและน้องกะยังได้มีเพลงเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเพลงอัลไซเมอร์จากค่ายเพลงเป็นหนึ่งเพลงสายเนนคู่กับหัวหน้านกพงศกรของหัวหน้าวงหมอลำเสียงวิหกเพลงคนงามคู่กับหัวหน้านกพงศกรเช่นกันยอดวิวก็หนึ่งล้านห้าแสนวิวและได้เข้าสู่วงการหมอลำเนาะพี่น้องสำหรับเส้นทางของยูกิเพ็ญผกาเธอก็ได้เข้าสู่วงการหมอลำตั้งแต่อายุสิบสามปีโดยเธอชื่นชอบนกพงศกรซึ่งเป็นรุ่นพี่ในวงการหมอลำก็ได้นำมาเบิงและช่วงนั้นที่เธอได้มาสมัครก็ถือว่าเป็นช่วงที่หมอลำเสียงวิหกหรือว่าหมอลำน้ำวิหกที่ได้ขาดศิลปินที่เป็นตัวหลักอย่างนักร้องศิลปินหญิงหรือว่านางเอกหมอลำนั่นเอง ก็ได้รับโอกาสจากหัวหน้านกพงศกรได้นำเธอมา ฝึกร้องฝึกลำ ซึ่งตอนนั้นก็อาศัยชื่อเสียงจาก นกพงศกรแล้วก็ ชื่อเสียงแฟนคลับที่เธอได้ไปรายการตามทีวีต่างๆที่มีแฟนคลับที่รักแล้วก็เอ็นดูได้ตามมาให้กำลังใจและก็มาดูพัฒนาการ ในการร้องการรำของเธออยู่ตลอดเวลา ความเมตตาจาก เอฟ ซี และแม่ๆทำให้น้องยูกิเพ็ญผกาฝึกฝนเจ้าของและก็ได้รับความนิยมถึงแม้ว่าจะเป็นนางเอกหมอลำที่อายุน้อยที่สุดแต่ก็ถือว่าเป็นนางเอกผู้ที่ พลิกสร้างกระแสให้กับวงการและก็พลิกสร้างกระแสให้กับหมอลำเสียงวิหกทำให้มีกระแสต่างๆถึงแม้ว่าช่วงการเดินสายของวงจะประสบปัญหา จากโรคโควิดที่รัฐบาลเนาะพี่น้องเพิ่นได้สั่งระงับบ่ให้การรวมกลุ่มหรือว่าการเดินสายรับชมกลางแจ้งได้หัวหน้านกพงศกรก็ไม่ละความพยายามอยากให้ลูกทีมแล้วก็ทีมงานได้มีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาทำให้ เกิดการไลฟ์สดสตรีมกลุ่มปิดซึ่งไลฟ์สดมาแล้วบ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ อี พี ในช่วงสถาสภาวะโควิดที่ผ่านมาทำให้น้องยูกิได้ฝึกฝนก็เหมือนกับการอัดรายการการบันทึกเทปกว่า เจ็ดสิบ เทป เฮ็ดให้น้องฝึกฝนทุกอย่างลำทุกทำนองไม่ว่าจะเป็นลำซิ่งลำเดินลำขอนแก่นรวมไปถึงการร้องเพลงในรูปแบบของวาไรตี้เพลงสากลเพลงสไตล์รถแห่น้องยูกิก็สามารถร้องได้ทุกเพลงปัจจุบันเนาะเธอก็ได้สังกัดหมอลำเสียงวิหกนางเอกหมอลำที่อายุน้อยที่สุดอย่างสิบห้าปีงานการันตีมากมายนำพาลำเสียงวิหกมีกระแสแล้วกะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องล่าสุดหมอลำเสียงวิหกเองก็มีผลงานการแสดงก็มีคิวงานที่จองข้ามปีไม่ต่ำกว่าสามร้อยคิวผู้ชมรับชมในสนามบ่ต่ำกว่า สามถึงห้าพัน คนเกือบทุกสนามและไลฟ์สดกลุ่มปิดมีท่านผู้ชมแฟนคลับแม่ๆและ เอฟ ซี ที่เมตตาและก็เอ็นดู ซื้อบัตรกลุ่มปิดไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่พัน คนทุกรอบใดพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ขอฝากสองศิลปินเนาะพี่น้องน้องแอ้มชลธิชาศิลปินที่มาจากจังหวัดอำนาจเจริญเจ้าของแชมป์ดวลเพลงชิงทุน ยี่สิบเอ็ด สมัยและเจ้าของเพลงดังคำสัญญาที่ชานุมาน ยอดวิวกว่า สิบ ล้านวิวเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกหนึ่งท่านน้องยูกิเพ็ญผกาเจ้าของรางวัล Fever Award สองพันยี่สิบเอ็ด ศิลปินหญิงที่เป็นเยาวชนที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีแนวทางเอาเป็นตัวอย่าง สำหรับเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่เป็นแบบอย่างเนาะพี่น้องเรื่องของความกตัญญูความขยันที่หอบเอาความพยายามความสามารถ จนมีคนมองเห็นเนาะก็คือแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ติดตามแล้วก็เมตตามอบความรักให้เนาะพี่น้อง จนทำให้ชีวิตและความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชน ฝากพี่น้องติดตามและก็ซอยกดไลค์กดแชร์ หากท่านชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ เผื่อน้องศิลปินทั้งสองท่าน น้องแอ้มชลธิชา และก็น้องยูกิเพ็ญผกาได้มาอ่านมาเห็นก็จะได้มีกำลังใจ แล้วก็ได้มีพลังบวกเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะเอาไว้สมีสกอนแอดมินก็จะขอหยิบยกบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอ่าน้ำเสียงลีลาแล้วก็การแสดงฝากทุกท่านติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายละฟังไทยถึงสาวฝากมากับเพื่อหางยาวคนจดหมายลังติดใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าละผู้ว่าฝั่งไทย จ๊ะจ๊ะ
เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว